เวชศาสตร์ชุมชนเป็นการบูรณาการศาสตร์ในหลายๆศาสตร์เพื่อนำมาใช้ในการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งคำว่าชุมชนนั้นหมายรวมถึงชุมชนเมือง ชุมชนชนบท และชุมชนอุตสาหกรรม ภาควิชาเราจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเวชศาสตร์ชุมชน ซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาติ ดังนั้นในหลักสูตรเราจะมีทั้งนักศึกษาชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งหลักสูตรนี้มุ่งเน้นที่จะพัฒนาบุคลากรทางด้านสุขภาพ ให้สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ และนวัตกรรมในการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพ โดยผ่านกระบวนการวิจัยค่ะ เนื่องจากว่าเรามีคณาจารย์ในหลากหลายสาขาวิชา ซึ่งประกอบด้วยระบาดวิทยา สาธารณสุขศาสตร์ อาชีวเวชศาสตร์ อนามัยสิ่งแวดล้อม เวชศาสตร์การป้องกัน เวชศาสตร์การท่องเที่ยว และระบบสารสนเทศสุขภาพ ดังนั้นเมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้แล้ว สามารถเลือกทำวิจัยในสาขาที่ตนเองถนัด หรือตนเองสนใจก็ได้ หรืออาจจะบูรณาการศาสตร์ในหลายๆศาสตร์ก็ได้ค่ะ เมื่อนักศึกษามาเรียนในหลักสูตรนี้แล้ว สิ่งที่นักศึกษาจะได้รับคือทักษะกระบวนการทำวิจัย การคิดอย่างเป็นระบบ การเผยแพร่ผลงานทั้งในระดับชาติและนานาชาติ และที่สำคัญสามารถเป็นผู้นำด้านการส่งเสริมสุขภาพในชุมชนค่ะ เมื่อนักศึกษาจบในหลักสูตรนี้แล้ว ส่วนใหญ่นักศึกษาจะไปเป็นอาจารย์ในสถาบันการศึกษาต่างๆ และเป็นบุคลากรด้านการส่งเสริมสุขภาพในชุมชนค่ะ
ก็คือภาควิชานี้เนี่ยเป็น ภาควิชาที่เน้นเรื่องของการป้องกันนะครับ ซึ่ง ศาสตร์การป้องกันทางการแพทย์ก็คือเป็นตัวที่ผมอยากจะ มา เสริมความรู้ทางด้านนี้นะครับ ต่อยอดจากที่เรียนในโรงเรียนแพทย์ หก ปีมาแล้วนะครับ เพราะว่าในโรงเรียนแพทย์ หก ปีเนี่ยก็จะมีเรื่องของทั้งการรักษาการป้องกัน แต่เขาจะเน้นเรื่องของ การรักษามากกว่านะครับ แต่ผมมองว่าปัจจุบันการตอบโจทย์ของ สภาวะสุขภาพของคนใน สังคมในปัจจุบันนะครับ ก็คือจำเป็นจะต้องมีเรื่องของการป้องกันทางสุขภาพมากขึ้นนะครับ สนใจการทำการป้องกันทางสุขภาพในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หรือว่า healthcare workers นะครับ โดยผมมองว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขายังต้องการมันมีช่องว่างเกี่ยวกับเรื่องทางสุขภาพนะครับ ที่จำเป็นจะต้องได้รับการป้องกันแล้วก็ส่งเสริมนะครับ ผมจึงเลือกโครงการที่จะเป็นระบบในการระบบแล้วก็เป็นเครื่องมือในการที่จะคัดกรองนะครับ ภาวะ Burnout Syndrome นะครับที่กำลังเป็นปัญหาในบุคลากรแพทย์ในปัจจุบันครับ รวมไปถึงเรื่องของการตรวจจับเคสที่อาจจะเสี่ยงที่จะเกิดตัวภาวะ hyperlipidemia นะครับ ก็คือภาวะที่มี แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลสูงเกินนะครับ